สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับโอ้โห อะไรนะ ไม่ได้จับมือเลยอะ คุณน้องมันเพิ่งเพลงแรกใจเย็นๆเพลงแรกเนี่ย เพลงแรกอาจจะได้แค่จับมือเพลงต่อไปได้จับอะไรไม่รู้นะ มันต้องไปทีละ step ทีละ step นะ สวัสดีชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับโอ้โหแบบดีใจมากเลยวันนี้นะครับที่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเราเนี่ยมาให้การต้อนรับเยอะแยะเลยนะครับมากี่รอบมากี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับยัง มาดูฤทธิ์เยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ ตรงส่วนทางของกรุงเทพนะครับและจังหวัดอื่นๆที่ตามมา สวยๆตรงนี้ก็ น่ารักเช่นกัน Love you ไม่เปลี่ยนแปลง Yeah <laughs> พอแล้ว ขอโทษนะ ทางนี้ตะโกนรักฤทธิ์ทางนี้ตะโกนศักดิ์สิทธิ์ อะไร โอ้ย รักฤทธิ์นะครับเป็นเหมือนคำบูมสั้นๆเวลาไปงานต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆนะครับจะตะโกนขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้กำลังใจเราเคป่ะ เนี่ยโวยวายตั้งแต่ไม่ได้จับมืออ่ะ ไปล้วงกันข้างหลังเลยป่ะล่ะ ไม่เข้าใจอ่ะฮะ อะไรครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ฤทธิ์ มาแบบเป็นกันเองมากนะครับ ครับ สวัสดีทุกคนนะครับทั่วถึงนะครับ เนี่ยตั้งแต่เพลงเมื่อกี้แล้วน้องคนเนี้ย แน่นมากเอาพี่ไปนอนบ้านเลยไหมน้อง อีกนิดหนึ่งก็สวัสดีครับทุกคน ครับขออนุญาตทักทายให้ครบก่อน จับมือกันเสร็จก็นั่นเอาอีกแล้วจะเอาลูกกี่คน จับมือลิศเสร็จก็ ซื้อยาหม่องนะครับยาแดงนะครับ เตือน2 คนนั้นไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายทุกคนทักทายทุกคนทักทายทุกคน สวัสดีครับ จับมือครบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรหรอกที่จับตั้งแต่ต้นจนหางนี้เนี่ยไม่มีอะไรครับ ข้างล่างไม่ต้องลงไปหรอกนะครับทุกวันนี้เราก็ตัวติดกันอยู่แล้ว นะ ที่เดินจับตั้งแต่ต้นจนปลายนี่ไม่มีอะไรหรอกสังเกตมือดีนะแหวนเคยหายอยู่กับลิศ ขโมยเก่ง แก้วแหวนเงินทองไม่ค่อยเก่งหรอกขโมยใจเนี่ยเก่งที่สุด อ่ะ หลายคนเริ่มสงสัย มันมาร้องเพลงมันมาเล่นตลกนะฮะ เขาเรียกว่ามาหลายทาง entertain ได้นะฮะ